เนี่ย ฮัลโหลว่าไงตัวเอง
เอานี้ด้วยนะคะ ฮัลโหลตัวเอง อยู่ไหนคะ
เขาอยู่ที่โรงแรม
ฮะ ไปทำอะไรที่โรงแรม บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าไปไหนกับใคร อยู่โรงแรมไหน
เขามาพบลูกค้า
อ๋อ ไปพบลูกค้า ลูกค้าแน่นะ
ลูกค้าก็ลูกค้าสิแค่นี้ก่อนนะเขารีบ
ทำไมต้องรีบวาง
เป็นอันนี้ก็จะเป็นแบบที่จัดงานที่ มีหมอกนิดนึง
อือฮึ
ดีนะ
ใช่โอเคเลยอะ ค่ะตอนนี้
หน่อย ไอ้แว่น โทษนะคะ โทษนะคะ โทษนะคะ
ลองดูอันนี้
จับได้ค่ะหนังคาเขาเลย แอบนัดกับคนอื่นใช่ไหม ไหนบอกว่ามาหาลูกค้าไง
อะไรเนี่ยตัวเอง ก็นี่ไงเขากำลังคุยกับลูกค้าอยู่คุณมิมสุดาลูกค้าเขา
สวัสดีค่ะคุณพิมสุดา แหมธีรชัยเขาเล่าให้ฟังบ่อยเชียวนะคะ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะบังเอิญไม่ได้ตั้งใจอะค่ะล้อกันเล่นค่ะ
ถ้างั้นยังไงขอตัวกลับก่อนละกันนะคะเดี๋ยวยังไงทางเราจะติดต่อกลับไป
ขอบคุณครับ
อุ๊ย ตัวเองเขาขอโทษนะคือเขาไม่รู้อ่ะ เอางี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรากินข้าวกันดีกว่านะคะ
ไม่เอาไม่อยากไปอ่ะ
ไปสิก็เขาหิวแล้วว่ะ ตัวเองสั่งอาหารอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยน่ากินเลยอ่ะ ไม่เคยจำเลยนะว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
แต่เขาก็เห็นตัวเองกินหมดเกลี้ยงเลยนี่
นี่ตัวเองหาเรื่องเขาเหรอ
ใครก็ได้หาเรื่องเข้าหรือตัวเอง น้องๆเช็คบิลด่วนเลย
นี่ตัวเองเขายังไม่ได้กินของหวานเลยนะจะรีบเช็คบิลไปถึงไหน
เอ๊ะตัวเองนี่ยังไง จะชวนทะเลาะกันไปถึงไหน
ใครกันแน่ที่ชวนทะเลาะ
ตัวเองแหละชวนนี่หาเรื่องเขาตลอดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะโหตามว่าเขาอยู่ไหนไปไหนทำอะไรบ้างแหละ แถมยังไปอาละวาดต่อหน้าลูกค้าอีกแล้วนี่ยังจะมาฟาดงวงฟาดงาอีกเขาชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
เขาก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
ผมก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน890 บาทครับ
พวกเราก็ทนไม่ไหว
จ่ายตังค์
แฟนฉันนะแกเขาว่าเป็นเด็กดี ฉันพูดอะไรไปก็เชื่อหมดแหละ ไม่มีมานอกลู่นอกทางหรอก
ฉันอยากรู้จังเลยว่าเวลาพวกผู้ชายเขาอยู่ในกลุ่มกันอะเขาจะเมาพวกเราว่ายังไง
ขืนเอาเรื่องของฉันไปเมาส์นะ มีหวังตายสถานเดียว
ฉันต้องลองสืบดูแล้วล่ะว่าเวลาเขาอยู่กับเพื่อนเขาเขาพูดถึงฉันว่ายังไงบ้าง
นี่
ฮะ
เมียแกเป็นไงบ้างวะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้เนี่ยแกเลี้ยงเมียแกด้วยอ้อยด้วยกล้วยเลยเหรอวะ
โอ้โห ถูกต้องนะครับ
โอ้โห
ช่วงนี้ช้างเรียกแม่แล้ววันๆเนี่ยเอางวงมาสะกิดตลอด
เฮ้ย
นี่ว่าจะพาไปสุรินทร์ไปลากซุง
โอ้โห เฮ้ยแต่เมียข้าเด็ดกว่าเว้ย ผอมเพรียวหุ่นดีมาก
ว้าว
แต่นี่หุ่นดีไม่ใช่อะไรนะโอ้โหรัดทั้งตัวเลย ไอ้สเตย์อะ
อ๋อ
แต่พอ ดึงออกปั๊บนะเละเหมือนช้างเลยว่ะเฮ้ย ฝากไปสุรินทร์สักตัวได้ป่ะ เฮ้ย
นี่พูดถึงแฟนแกไปหาหมอป่วยเป็นอะไรบ้าวะ
โอ้ยไม่ได้เป็นอะไรหรอกไปหาหมอสันนะดิ
ฉันอะไรวะ
ศัลยกรรมไง
เหรอ
ร้อยไหมฉีดโบท็อกเติมฟิลเลอร์คุยกันนี่นะโอ้โหหน้าตึงนี้เลยตึงนี้เลยนี้เลยนี้เลย
น่ามีคำถามตลอดเวลา
หน้ามีคนถาม ถ้าเกิดว่าใครอยากเจอเมียข้านะ ไปเลยห้างไหนมีเซลล์นะ 70% 50% อยู่นั่นทั้งวันน่ะไปช็อปนี่นะซื้อนะกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าซื้ออะไรนะแต่ที่เด็ดสุดคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรอ่ะ
กระเป๋าไง
อันเนี้ยไม่มีไม่ได้เลยอ่ะไม่มีนี่ถึงขั้นเสียชีวิต
ถูก
แล้วแพงไปหน่อยไม่เป็นไรนะใช้ของก๊อป
ไม่ เมียข้าไม่ใช้ของก๊อปเว้ย
โอ้ย
เน้นเช่ารายวันว่ะ
<laughs> โอ้โหหนักกว่าอีก
แต่นี่ไม่พอนะเห็นเมียข้าสวยๆเซ็กซี่แบบเนี้ย ซุ่มซ่ามไปที่หนึ่งเลย เปิ่นมาก
เหรอ
พี่ก็เป็นใช่ป่ะ อะ นี่ไงดูดิ ยังใส่หนวดอยู่เลยอ่ะ ชัดเลย เมียจ๋า
ผัวจ๋ามีอะไรจะนินทาเมียอีกไหมจ๊ะ
ไม่มีแล้วจ้ะเมียจ๋า
ดี ถ้าไม่มีฉันมี
ไอ้บอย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 
โอ้ย
โอ้ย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  ไหวไหมบอม
สบาย แม่หัวเราะอะไรอ่ะ
กูหัวเราะหน้าตัวเองอะดิ โอ้โห เขาไปแค่3 เดือนเองนะ
ไม่ไปไม่ได้หรอ
เขาไปทำงานนะตัวเองก็รู้ว่ามันเป็นโอกาสดีของเขาเจ้านายเขาอุตส่าห์ไว้ใจนะกลับมาได้เลื่อนตำแหน่งด้วย
โห ต้อง3 เดือนเลยนะ เขาจะอยู่กับใครอ่ะ
เอานะเขาสัญญาว่าเขาจะโทรหาตัวเองทุกวันเลย
จริงนะ
เขาสัญญา รักนะเด็กน้อยของเขา เขาไปแล้วนะ แล้วเขาจะรีบกลับนะ
ไอ้ทิพย์ไอ้ทิพย์ไอ้ทิพย์มานี่
เฮ้ย เฮ้ย เมียโทรมาปิดด่วนด่วน โหยใจตรงกันพอดีเลยอ่ะ
ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานเลยนะคะทำอะไรอยู่คะ
เขากำลังจะเข้านอนแล้ว วันนี้ทำงานมาทั้งวัน เหนื่อยเหนื่อย
งั้นก็ไปนอนเถอะค่ะเขาไม่กวนละ
เดี๋ยวสิตัวเอง เขาต้องนอนคนเดียวทุกคืนเลย เหงาก็เหงา ไม่มีใครให้กอดให้อุ่นเลยอ่ะ
ไม่ต้องมาอ้อนเลยเดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว
ตัวเองรีบๆกลับมานะ เขาอ่ะ ฉันบ้าตายอยู่แล้ว
จ้าตัวเองไปนอนเถอะนะคะฝันดีค่ะ
ไอ้ทิพย์นี่เองไปโกหกเขาทำไมวะ
โอ้พี่ไม่โกหกก็ตายสิ
แหมแมวไม่อยู่อ่ะหนูร่าเริงเลยเชียวนะ เพราะฉะนั้นพวกเราสนุกกันต่อ
อุ๊ยสงสัยยายปุ๊กลุกจะมาแล้วอะค่ะเดี๋ยวไปเปิดประตูก่อนนะคะ
ก็รีบไปเปิดสิจ๊ะคนสวย
เสิร์ฟค่ะ
อะไรอะไร
อะไรเป็นอะไรจ๊ะ
เป็นอะไรตัวเธอ
อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลั
อุ้ย
ว
นี่มันอะไรอะตัวเอง
ตัวเองทำไมกลับมาเร็วจังอะ
เขากะจะกลับมาเซอร์ไพรส์ แต่ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องที่เซอร์ไพรส์กว่าแบบนี้ไหนบอกว่าต้องนอนคนเดียวเหงางูนเหงาอย่างงี้แล้วนี่เป็นอะไร
เฮ้ย ไม่รู้เลย ขอบคุณนู้นด้วยนู่นนู่นนู่น
อุ้ยnext station สถานีต่อไปบ้านใครบ้านมันนะ ปูนปูนเร็วกลับบ้านนอนดี
ไปด้วย
จะไปไหน
กว่า
กะล่อนหนักใช่ไหม
ตัวเองอะไรตกอะ
แกตาย